ผมซื้อเรื่อยๆแปดเก้าใบสองใบผมซื้อทุกงวดทุกงวด
เฝ้ามานานแล้วอ่ะ
ครับ
แล้วก่อนหน้านี้เคยฝันอะไรบ้างไหมครับ
อันนี้ครับ
ฝันว่าไงบ้างครับ
ผมฝันว่าผมเอารถผมไปบรรทุกของเก่าแล้วก็ไปได้เหรียญสิบของในหลวงรอเก้าที่ให้มา
ครับ
แต่เป็นสีทองอย่างแจ่มเลยผมก็มาเก็บไว้ ก็ไม่ได้ทำอะไรกันนั่งกินกันอยู่เลย
จุด นั่งกินแล้วก็จุด
ครับครับ
จุดประทัด
จุดประทัดไปแสนนัด
เป็นแสนนัด
ครับ
ครับ ไปลงบันทึกด้วยครับ
เรียบร้อยผม
แล้วหลังจากถูก รางวัลแล้วลุงดำเนินการในชีวิตยังไงต่อไปครับ
ผมก็จะทำบ้านหลังนี้ให้ดีแล้วก็ให้ลูกแล้วผมก็จะไปซื้อที่อยู่บ้านนอกทำเศรษฐกิจพอเพียงของผม
ไปอยู่จังหวัดไหนครับ
พิษณุโลกครับ
ลุงเป็นคนที่พิษณุโลก
ครับผม
มาอยู่ภูเก็ตนานหรือยังครับ
ยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
ยี่สิบกว่าปีลุงทำอะไรอยู่ครับ
ผมรับเหมาก่อสร้างนี่นะครับ
รับเหมาก่อสร้าง
ครับ
มีลูกน้องกี่คนนะฮะ
ตอนนี้ไม่มี
ไม่มีเหรอครับ
ครับ
ก่อนที่จะถูกรางวัลเนี้ยเอ่อ เกี่ยวกับการรับเหมาก่อสร้างธุรกิจเป็นไงบ้าง
เจ๊ครับ
แย่ครับ
ครับ
ครับผม แย่มากคือในลักษณะยังไงผลกระทบจากอะไรโควิด
ครับ
แล้วก็ไม่มีมีงานไหมหรือว่าไม่
ก็มันก็มีนิดๆหน่อยๆแล้วก็เงินตังค์ก็ไม่ค่อยได้มันลำบาก
ลำบากนะก็เลย
บ้านผมแทบจะโดนยึด
ธนาคาร
ครับ
บ้านนี้เป็นบ้าน
ผม ต้องไปเข้าต้องไปขึ้นศาลทั้งสองครั้งสามครั้ง
บ้าน อืม
แต่ผมได้ตัวนี้เดี๋ยวผมจะไปปิด
ไปปิด
ให้หมด
ครับผม
ครับเพื่อให้ลูกอะไรสบายใจ
หลังจากตรวจลอตเตอรี่ทราบทราบข่าวว่าถูกทราบว่าถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ไม่มีอะไรครับผมปกติเหมือนเดิมเฉย
เฉย
ปกติทำงานอะไรอยู่ครับ
ๆผมทำงานก่อสร้างเนี่ยนะครับ
ทำงานก่อสร้าง
ๆผู้รับเหมาอะครับ
ครับ ครับผม
ดีใจไหมครับ
ก็ก็เหมือนเดิมครับผม เราก็เคยได้อย่างนี้อยู่แล้ว
ก็ทำงาน
คนนี้เล่นคนนี้เล่นหนัก
ปกติ
เคยถูกเหรอ
ครับ
เล่นหนักคนนี้
เคยถูกแล้ว
ครับ เคยถูกบ่อยคนนี้
เคยถูกรางวัล
เขารักในหลวงมาก
ต่างๆมา
ไม่เคยถูกรางวัลที่หนึ่งที่เพิ่งมา
อ๋อ
เพราะเขารัก
รางวัลทั่วทั่วไป
ครับ
เพราะนิสัยเขารักในหลวง
ลุ้นทุกนัด มันทุกแมตช์ศึกบอลโลก สองพันยี่สิบสอง กับเดลินิวส์ลุ้นรับของรางวัลยิ่งใหญ่ พร้อมเชียร์ทีมที่คุณชื่นชอบ รวมของรางวัลมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท ข้อกำหนดและเงื่อนไขกติกาการเข้าร่วมกิจกรรม ต้องเป็นไปตามนโยบายที่บริษัทกำหนด เพิ่มเติมคลิก Website เดลินิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช